วันนี้นักเรียนเบอร์รี่ดีใจที่ได้ไปโรงเรียนเหรอ เมื่อกี้เบอร์รี่พูดไง ดีใจได้ไปโรงเรียนใช่ไหมไหนลองพูดสิ <laughs> เมื่อกี้เบอร์รี่ทำไงนะ เย้ดีใจได้ไปโรงเรียนแล้วใช่ไหม ไหนลองทำไหมทำไหม เอาเร็วทำไปเพื่อนๆดูหน่อยเร็ว เย้เบอร์รี่
เย้ วันนี้หนูได้เวลาเรียนแล้ว
อ่า อ่า
ขออีกรอบหนึ่ง
เย้หนูได้เวลาเรียนแล้ว
เย
เออเอ๊ะ
้ ในที่สุดเบอร์รี่ก็อยากไปโรงเรียน เย้ อื้อหือ
แม่แม่มัน
มันมัน
มันสวยใช่เหย
ฮะ
มันสวยใช่เหย
สวยเสยเป็นไงดีไม่สวยสยอง
คำศัพท์ใหม่
สวยเสย
อย่าทิ้งก้นอ่ะ
หืม
ฮะ
อย่าทิ้งก้นอ่ะ
ดีมากเลยเบลลี่อยากไปโรงเรียนใช่ป่ะ
เย้
เราไปเต้นเพลงอะไร
เลย
เบอร์รี่แนะนำตัวให้เพื่อนๆดูหน่อย <laughs> แนะนำ
ให้เพื่อนฟัง
เพลงคิดมาก
แนะนำตัว
อ่า สวัสดีค่ะยัง
เพลงคิดมาก
อ่ะ แนะนำตัวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อจะถามนะเบอร์รี่ชื่ออะไรคะ
จ้า อยู่ดิ
ชื่อจริง
หัวล้านด้วย
ชื่อจริงชื่ออะไรคะ
หัวล้านด้วย
เอาชื่อจริงด้วย
สวัสดีค่ะให้เขานี่ให้ให้เขาบอกว่าสวัสดีค่ะ
ชื่อจริงด้วยอ่ะอ่ะชื่อจริงด้วย
สวัสดีค่ะวันนี้หนูชื่อหนูแย้หนูยิ้ม
อ่า อืมใช
ไม่ใช่
่
เอาแบบว่าสวัสดีจ้า
เอาดีๆเลย
ชื่อเบอร์รี่พี่ชามนอย่างเงี้ยเบอร์รี่งานเงี้ย อยู่อนุบาลหนึ่งทับห้าห้องคุณครูทรายจ้าอย่างเงี้ย
เฮ้ย
โรงเรียนโชคชัยรังสิตอ่ะนะหนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะชื่อครูทรายค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะดีๆเดี๋ยวเพื่อนๆดูอยู่
เอาเร็ว
เพื่อนๆกำลังดูอยู่อ่ะพูดเลย
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงพิชามน
สวัสดีค่ะชื่อชื่อน้องเบลลี่ค่ะอายุสองขวบ
อืม อืม
ค่ะ แล้วแล้วก็ฝีมือนิกพันธ์อายุสองขวบนะคะ
ไม่ได้ดิลูกเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เบอร์รี่เอาใหม่นะเพื่อนๆกำลังดูอยู่นะ อ่ะหนึ่งสองสามอ่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเบลลี่ค่ะ อายุสามขวบ แล้วก็อะไรอะอะไรอีกนะ
อยู่โรงเรียนโชคชัยรังสิตค่ะ
อยู่โรงเรียนซอดไซลานสิตา
อนุบาลหนึ่งทับห้าห้องคุณครูทราย
โอ้ย ห้องคุณครูไทยแล้วก็จับคุณครูอ้อม
อ่า
อยู่ห้องไหนคะ
ห้องอนุบาลหนึ่งทับห้าค่ะ
ห้องอนุบาลหนึ่งทับห้าค่ะ แล้วอะไรอีกนะ
แล้วไม่ได้ชื่อจริงใช่ไหม
ชื่อน้องเบลลี่พีชมนปีมณิกพันธ์อายุสามขวบ
อยู่โรงเรียน
ซอดไซ
อยู่พูดพูดว่าอยู่โรงเรียนโชคชัยค่ะ
อยู่โรงเรียนซอดไซค่ะ นี่ตอนเรียนซอดไซ
อืม
อยู่ห้องไหนคะ
อยู่ห้องคุณครูไทย
ห้องอนุบาลอะไรคะ
อนุบาลหนึ่งห้าห้า
โอเค บ๊ายบายเพื่อนๆเรา
บายบาย
เบอร์รี่ไปโรงเรียนก่อนนะ
ไม่ได้ไปเรียนกันนะ
เดี๋ยวเจอกันใหม่ตอนเย็นนะ
จะพี่กันไหนกันดีนะ แม่ดูนะ